ASICS NOOSA TRI 16 นะครับ ซึ่งเป็นรองเท้าที่เรียกได้ว่ารุ่นใหม่ของทาง ASICS กันเลยนะครับ เป็นรองเท้าที่ออกแบบมาให้สำหรับพวกไตรกีฬาครับ ที่แบบว่ามีทั้งวิ่งว่ายน้ำปั่นจักรยานนะครับ ซึ่ง insole ตัวนี้นุ่มมากนะครับ เป็น insole ที่นุ่มมากเลย แล้วก็ตรงบริเวณผิวสัมผัสนะครับ ให้ความกระชับนะฮะยึดเกาะกับถุงเท้าหรือว่าจะไม่ใส่ถุงเท้าเนี่ยก็ยึดเกาะได้ดีเช่นเดียวกันเลยสำหรับ midsole ตัวนี้ใช้เทคโนโลยีที่ชื่อว่า FlyteFoam Blast Plus นะครับซึ่งเป็นโฟมที่อยู่ในรองเท้าตัวท็อปๆของทาง ASICS กันเลยนะครับให้ความนุ่มความเด้งแล้วก็ความเบาด้วย คือตัวนี้เวลาวิ่งนะฮะมันจะตอบสนองได้ดีนะครับแล้วก็ช่วยส่งแรงให้กับนักวิ่งด้วยนะครับนอกจากจะเป็น FlyteFoam Blast Plus แล้วนะครับก็จะมี 3D Guidance ด้วยนะครับซึ่งตัวนี้จะเป็นการออกแบบโดยแบบ 3 มิติช่วยในการรับน้ำหนักนะครับแล้วก็เพิ่มความมั่นคงให้กับผู้สวมใส่นะครับจะเห็นได้ว่าบริเวณช่วงกลางเท้านะฮะขยายฐานเพื่อเพิ่มความมั่นคงนะครับแล้วก็บริเวณกลางเท้าจนถึงส้นเท้าเนี่ยมีการออกแบบเป็นเส้นๆนะฮะตัวนี้จะช่วยเพิ่มความมั่นคงให้กับผู้สวมใส่แล้วก็ช่วยรองรับการกระแทกด้วย วันนี้นะฮะอาจจะมารีวิวจากแบรนด์ ASICS ครับก็คือรุ่นนี้เลย ASICS NOOSA TRI 16 นะครับซึ่งเป็นรองเท้าที่เรียกได้ว่ารุ่นใหม่ของทาง ASICS กันเลยนะครับเป็นรองเท้าที่ออกแบบมาให้สำหรับพวกไตรกีฬาครับที่แบบว่ามีทั้งวิ่งว่ายน้ำปั่นจักรยานนะครับไตรกีฬาเนี่ยต้องบอกก่อนว่าใครที่แบบไปสัมผัสมาแล้วนะครับต้องบอกว่าแข็งแรงมากจริงๆนะฮะไม่ว่าจะเป็นว่ายน้ำ 3.8 กิโลนะครับแล้วก็ปั่นจักรยาน 180 กิโลเมตรนะฮะแล้วก็วิ่ง 42.2 กิโลนะครับก็เรียกได้ว่าเหมือนมาราธอนเลยนะครับเริ่มต้นที่ upper กันเลยนะครับ upper เนี่ยเป็น mesh นะครับซึ่งเป็นผ้า mesh ที่ระบายอากาศได้ดีมากนะครับเพราะว่าในการวิ่งระยะไกลเนี่ยต้องการรองเท้าที่เบาแล้วก็ใส่สบายแล้วก็ระบายอากาศดีด้วย แล้วก็พอขึ้นจากน้ำนะฮะที่ไปว่ายน้ำเนี่ยเท้าเราก็จะเปียกนะฮะตัวนี้เนี่ยก็จะระบายอากาศได้ดีนะครับทำให้เท้าเราแห้งด้วยเนาะรูรอยเชือกนะครับก็จะเป็นแบบซ้อร่องด้วยนะครับเพื่อป้องกันอาการบาดเจ็บนะครับและนี่ตัว collar ครับบุนวมนุ่มนะครับมีเกาะหุ้มส้นด้านในด้วยอ่ะคราวนี้เรามาดู insole กันนะครับซึ่ง insole ตัวนี้นุ่มมากนะครับเป็น insole ที่นุ่มมากเลย แล้วก็ตรงบริเวณผิวสัมผัสนะครับให้ความกระชับนะฮะยึดเกาะกับถุงเท้าหรือว่าจะไม่ใส่ถุงเท้าเนี่ยก็ยึดเกาะได้ดีเช่นเดียวกันเลย midsole นะครับสำหรับ midsole ตัวนี้ใช้เทคโนโลยีที่ชื่อว่า FlyteFoam Blast Plus นะครับซึ่งเป็นโฟมที่อยู่ในรองเท้าตัวท็อปๆของทาง ASICS กันเลยนะครับให้ความนุ่มความเด้งแล้วก็ความเบาด้วยคือตัวนี้เวลาวิ่งนะฮะมันจะตอบสนองได้ดีนะครับแล้วก็ช่วยส่งแรงให้กับนักวิ่งด้วยนะครับนอกจากจะเป็น FlyteFoam Blast Plus แล้วนะครับก็จะมี 3D Guidance ด้วยนะครับซึ่งตัวนี้จะเป็นการออกแบบโดยแบบ 3 มิติช่วยในการรับน้ำหนักนะครับแล้วก็เพิ่มความมั่นคงให้กับผู้สวมใส่นะครับจะเห็นได้ว่าบริเวณช่วงกลางเท้านะฮะขยายฐานเพื่อเพิ่มความมั่นคงนะครับแล้วก็บริเวณกลางเท้าจนถึงส้นเท้าเนี่ยมีการออกแบบเป็นเส้นๆนะฮะตัวนี้จะช่วยเพิ่มความมั่นคงให้กับผู้สวมใส่แล้วก็ช่วยรองรับการกระแทกด้วยนะครับสำหรับ drop ตัวนี้จะอยู่ที่ 5 มิลลิเมตรนะฮะซึ่งเป็น drop แบบว่าก็ค่อนข้างแข็งขันเลยทีเดียว เรามาดูส่วนสุดท้ายครับก็คือบริเวณ outsole นะครับซึ่ง outsole ตัวนี้ ใช้เทคโนโลยีที่ชื่อว่า ASICS Grip ครับ ให้ความหนึบสัมผัสดูรู้สึกเอ้ยมันหนึบมากเลยนะ แล้วก็ให้ความเบาด้วยนะครับ แล้วก็มีการเซาะร่องนะครับ ช่วยลดน้ำหนักลงนะฮะ แล้วก็ช่วยเพิ่มความยึดเกาะเวลาเจอกับพื้นผิวที่แบบมีเปียกชื้นนะครับ ตัวนี้ก็จะช่วยรีดน้ำด้วยนะฮะ เห็นไหมครับว่ามีการผ่าตรงกลางนะครับ ซึ่งเป็นรูปทรง guidance ของทาง ASICS นะครับ ช่วยเพิ่มการรับน้ำหนักนะครับ ช่วยลดแรงกระแทกได้ด้วยนะฮะ ดีไซน์ outsole ตัวนี้ครับจะเป็น full ground contact ด้วยนะครับ ก็คือพื้นเท้าเราครับจะสัมผัสพื้นไปเรียกได้ว่าเต็มฝ่าเท้าเลยนะครับ เพิ่มความมั่นคงให้กับผู้สวมใส่ด้วยนะครับ ก็บอกเลยว่าตัวนี้ไม่ใช่ว่าสำหรับคนที่จะไปวิ่งไตรกีฬาอย่างเดียวนะครับ คู่นี้เหมาะมากเรียกได้ว่าเหมาะกับทุกคนเลยนะครับ ใครที่ต้องการรองเท้าวิ่งซ้อมนะครับ ใส่วิ่งในประจำวันก็ได้เหมือนกันนะครับ ราคาเพียง 5,200 บาทเท่านั้นนะครับ ใครสนใจนะครับ เข้าไปหยิบไปเลือกไปซื้อไปลองได้ที่ Supersports สาขาใกล้บ้านท่านครับ แล้วก็แฟนๆ ASICS ไม่ควรพลาดเลยนะครับสำหรับรองเท้าคู่นี้สำหรับวันนี้นะครับอาต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ฝากช่อง YouTube Supersports นะครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามไว้ครับ เพื่อไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆจากทาง Supersports สำหรับวันนี้อาร์ตขอบคุณครับ